อ่าฮะ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊กในเกม Mooch นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะแอบน่ากลัวและตกใจเล็กน้อยพอสมควร ตอนแรกผมคิดว่าจะเอาอะไรนะ เกมที่สาวน้อยโลลิโดนพ่อไล่ฆ่าอะไรเงี้ยเอามาเล่นก่อน แต่จริงๆแล้วเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ผมอยากเล่นมานานแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เล่นสักทีหนึ่ง เกมนี้ก็ถือได้ว่าเป็นผมค่อนข้างจะได้มาอย่างกระทันหัน ดังนั้นผมก็เลยไม่ได้พูดเอาไว้ในคลิปขอบคุณ ห้าร้อย ซับนะครับผม แต่ว่าดังนั้นเมื่อตอนนี้พอผมได้มาแล้ว ผมก็เลยขอหยิบมาเล่นก่อนละกันนะครับ เพราะผมผมอยากเล่นมานานมากแล้วจริงๆนะ เกมนี้ ก็ดูจากวิดีโอตัวอย่างมาบ้างแล้ว แค่ตัวอย่างนะ ก็จะเป็นประมาณว่าเราเหมือนกับว่าจะต้องหนีและหลบหลีกพวกศัตรูนะครับ โดยการเดินของเราก็คือว่าเดินต๊อกแต๊กไปเรื่อยๆ ซึ่งจะมองเห็นแค่ข้างหน้า ด้านข้างกับด้านหลังเราจะมองไม่เห็น ถ้าเกิดมีตัวอะไรวิ่งเข้ามาข้างหลังคือเรามันจะตกใจมากนะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า New Game Are you sure? Yes. ที่มันขึ้นเตือนอย่างนี้ก็คือผม ผมไปส่องๆมานิดนึงแล้ว ผมอยากรู้ว่ามัน มันเป็น เป็นยังไงมายังไงนะ แต่ผมก็ยังเล่นไปไม่เยอะหรอก อ่า อืม easy normal hard เหรอ อ่ะ ขอ normal พอ นะครับ โอเค
I didn't know how I was created nor by whom. Some called him master, others said we were created in some sort of machine. We knew one thing, that we must work in the mine. This place deep underground was our whole world. I didn't have anything except my friendship with Tula. She was someone special. One day we noticed a crack in the wall. We looked through and saw amazing colors, some strange green and brown fillers, and felt fresh air. We saw the outside world. We decided to escape to this amazing land. But during the escape, Tula was captured and torn apart. I saw pieces of her soul, shining in the dark, and scattered through all over underworld.
They captured me and put into the prison. I needed to get out and find a way to bring back Tula to life.
อ่ะโอเค เนื้อเรื่องก็ตามนั้นนะครับผม ผมก็ทำเป็นซับให้เพราะว่าผมแปลไม่ทันแน่นอนระหว่างอ่านนะครับ อ่า อันนี้เป็น เป็น World หนึ่ง เกมนี้จะมีทั้งหมดสาม World World หนึ่งจะเป็น Prison ก็คือจะเป็นนักโทษนะ เราจะเป็นนักโทษก็คือตามเนื้อเรื่องเมื่อกี้เราจะโดน โดนขังเอาไว้ อ่า นี่ อันนี้คือห้องของเรา เมื่อกี้ไอตัว ไอตัวหุ่นยนต์เมื่อกี้มันคือเกิดขัดข้อง มันก็เลยแบบอยู่ๆมันก็มาระเบิดประตูห้องเรานะ แต่นี้เป็นถือเป็นโอกาสดีในการหลบหนีนะครับผม Move with W A S D and use mouse W A S D ก็เหมือนเดิมนะครับ ตาม ตามสูตรเกมทั่วไปนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวา ส่วนเมาส์ก็จะเป็นการหมุน หมุนไปซ้ายขวา หมุนรอบด้านนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา พอจะรู้แล้วใช่ไหมว่าเกมนี้มันค่อนข้างจะน่ากลัวยังไง เพราะว่าเราเห็นแค่ข้างหน้า ข้างๆเราแทบจะมองไม่เห็นเลย เนี่ย ด้านข้างเราเราเห็นแค่นี้ แค่นี้เอง ข้างหลังนี่มองไม่เห็นเลยแบบ จริงๆอะ collect อ่า อันนี้เป็นชิ้นส่วนวิญญาณของทูล่าเมื่อกี้นะครับ ที่แตกสลายไป เราก็ต้องเก็บรวบรวมมาให้ครบ เก็บครบแล้วถึงจะผ่านด่านเนาะ เนี่ยข้างล่างมันจะมีเตือนอยู่ว่า เหลืออีกสามอัน อ่า โอเค สอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นพวกนักโทษที่มาโดนขังเหมือนกับเรา อ่า หนึ่ง ศูนย์ เรียบร้อย Don't step on อันนี้ห้ามไปเหยียบบนนี้เด็ดขาด เพราะว่าถ้าเกิดเราเหยียบปุ๊บเราจะตายนะครับ เกมนี้ถ้าเกิดตายปุ๊บจะกลับมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยมั้ง อืม คิดว่านะ ส่วนตรงนี้รู้สึกว่าจะมองไม่เห็นนั้นเนี่ย เราต้องค่อยๆเดินแล้วก็เปิด เปิดทัศนวิสัยในการมองนะ ก็คือประมาณว่าถ้าเกิดมีตัวอะไรแอบอยู่ เนี่ย มีตัวอะไรแอบอยู่ตรงในช่องนี้เราจะไม่เห็นเราจะไม่รู้เลยนะ เราต้องค่อยๆเดินไป Don't touch ห้ามไปจับไอ้ตัวนี้เด็ดขาด อ่า ตรงนี้ก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าเสียงในเกมมันดังได้แค่นี้จริงๆ ออปชันมันมันมีแค่นั้น มันมีแค่เปิดกับปิดอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะทำไงวะ มีอีกแล้วมาอีกแล้ว โอเค เก็บรวบรวมมา ปึ๊บปึ๊บ สาม เนี่ย ถ้าเกิดระหว่างเดินปุ๊บ แล้วเรายืนนิ่งๆเนี่ย เราจะไม่เห็นว่าไอ้ข้างหลังมันจะมาหาเราเมื่อไหร่เนี่ย เราต้องรีบไปนะ โอเค ค่อยๆเดินมา ฟึบ อืม เรียบร้อย แปดดวง วิญญาณแปดดวง อ่า เราค่อยๆเดินไปเนาะ เราอย่ารีบ อย่ารีบ เอาแล้วไง choose your way เลือกเส้นทางของคุณ คิดว่าซ้ายหรือขวาดีกว่าล่ะ เอาทางไหนดีล่ะ ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายเหรอ ไม่มั้ง ไม่มั้ง ทางขวาน่าจะดีกว่านะ โอ้โห โอ้โห เอาไงล่ะ ไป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 อี เฉียดมานิดเดียวเอง โอ้ย เฉียดตายมากๆ โอเค ครบ โอ้โอ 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 เราต้องรีบแล้ว เดี๋ยวนะ เราต้องแบบหาที่หลบก่อน เราต้องหาที่หลบก่อน เข้ามาแอบในในที่ที่ปลอดภัยนิดนึง อีกห้าดวง น่าจะอยู่ฝั่งนู้นน่ะ เออ มันน่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละ เออ นี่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 มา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  สาม สอง หนึ่ง ฟึบ เออ อ่า เริ่มจะรู้สึกถึงความยากของเกมนี้แล้วหรือยัง เสียงมันดังแค่นี้จริงๆอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะปรับยังไงแล้วอะ ตรงนี้ไม่ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ค่อยๆเดินต่อไป Learn path ก็จดจดจำเส้นทาง อ่า นี่เป็นการแปลแบบง่ายๆเลยนะ เรียนรู้เส้นทางก็คือมันจะวิ่งอยู่แค่ เส้นทางเดิมนะครับผมก็คือดูดู ทิศทางของมันให้ดี ดูทิศทางของมันให้ดี แล้วก็รีบรีบ รีบผ่านไปให้เร็วที่สุดเนอะ โอเค โอ้มีในนี้ด้วยเหรอ โอ้รีบๆไป ไปไปไปเรามองไม่เห็นข้างหลังเลยเร็ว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 เออ เราไม่ต้องรีบเดินหรอกเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าความเร็วของมัน คือผมไม่รู้ว่ามันมันเดินเร็วมันวิ่งเร็วกว่าเราหรือเปล่า โอ้มาข้างหลังโอ้โหเนี่ยมึงกระโดดข้ามมาปุ๊บมึงก็เก็บได้หมดแล้ว โอ้ย มีกล่องอันนี้ขวางทางอีก อือฮึ เจอเฟืองเนี่ยน้องเฟือง ไปค่อยๆเดินไป ฟึบฟึบฟึบเอาทางไหนวะเนี่ย ทางไหนวะทางไหนดีกว่าวะ ทางนี้แล้วกันนะเพราะว่าดูมันดูผมผมคิดว่ามันมันมันน่าจะดูโล่งๆกว่า ข้างหลังมาอุ้ยข้างหลังเอ้ยข้างหลัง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  ถอยหลังซีซัวไม่ได้เนี่ยเพราะว่าถอยมาแม่งก็โดนหนามอีก ทางนี้เดินง่ายกว่าหรือเปล่าวะเนี่ย อืมขอลองเสี่ยงเสี่ยงทางนี้แล้วกันนะทางนี้ผมคิดว่ามันน่าจะง่ายกว่านะเออนี่นี่นี่ ทางนี้มีอะไรวะ อ๋อนี่ไงแล้วทางนี้ไปไหนอะ ไม่มีอะไรใช่ไหมก็คือลูกศรมันมันให้วิ่งลงมาทางนี้ก็คืออ่ะโอเค ทางนี้ก็ทางนี้วะ ปุ๊บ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 โอ้โหเก็บแป๊บเดียวหมด ห้องโล่งๆอย่างนี้ ห้องโล่งๆอย่างนี้คือ ห้องโล่งๆแบบนี้อืม บอกตามตรงเลยนะ ผมไม่ค่อยไว้ใจเลยวะ ขอเก็บมุมๆก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตรงกลางๆกลางๆแมปอะผมว่าเก็บยากอะเพราะว่ามัน ไม่รู้ว่าไอตัวนี้มันจะวิ่งมาทางไหนบ้าง เดี๋ยวนะขอลองกะปริมาณไอตัวไอตัวพวกนี้ดูก่อนนะ เอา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 แม่งตามตามมาละตามมาละตามมาละ มีไหม แถวนี้มีไหม เนี่ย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 มันจะมันจะมาตรง สี่ละ เท่าที่ผมเห็นมีสี่ละอาจเอ้ยอาจอาจอาจจะมีมากกว่านี้ เนี่ยมันวิ่งเข้ามาข้างๆรู้มันมองไม่เห็นนะเว้ย เดี๋ยวขอเก็บริมๆก่อน กลางๆจะหูแล้วจะเข้าไปเก็บยังไงวะเนี่ยอีกตั้ง อีกตั้งสิบเอ็ดอันน่ะ เดี๋ยวนะลองขอผมขอดูเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดก่อนนะ จะมีหรือเปล่าเนี่ย อืม เท่าที่ผมมองนะ ช่องสีดำปะ ช่อง <laughs> ไม่ได้อีกว่ะ ไม่ได้อีกว่ะ โอ้จะเข้าไปเก็บไงวะเนี่ย พึบ เฮ้ยผมเข้าไม่ได้เนี่ย กลัวโดนวะ มันผมขอเฮ้ยนิดเดียวเองผมขอไปไปแบบตอดๆนี่ตรงใกล้ๆที่ที่สุดก่อน ไปไหนดีวะเนี่ย เนี่ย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  เอาละเอาละเอาละผมผมต้องเข้าแล้วเนี่ย ต้องเข้าแล้วแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเอาตัวรอดได้เปล่านะจากตรงเนี้ย คืออืมเก็บไม่โดนอีก อืมเก็บสิอย่าลีลา เวลาเรายิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่ ก็ดูจากปริมาณเวลาผมกะจะเล่นสัก ไม่นะ ถอยก่อนถอยก่อน <laughs> ถอยก่อนถอยก่อนเลยเพราะว่าในในการ ในการเคลื่อนที่ของมันอ่ะมันจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงเท่านั้น ผมเมื่อกี้ผมก็เลยขอขอหลบเข้ามามุมนี้ แล้วก็เคลื่อนที่เป็นแนวตั้งฉากเสมอนะผมเท่าที่ผมพบเท่าที่ผมมองมองดูนะ เฉพาะแมปนี้นะไม่เกี่ยวกับแมปอื่น โหมันมาอีกแล้ว อย่าวิ่งมาตรงมุมนะเว้ยไม่เอานะ โอ้ยเก็บไงวะเนี่ย เอออย่านะอย่านะนี่นี่สี่ดวงสี่ดวงสุดท้าย สี่ดวงสุดท้าย วัดวัดใจเลยไหมแบบเข้าไปฟึบเดียวแล้วแบบห้ามถอยอ่ะ ไปเลยนะ ไปเลยนะ เอาเลยไหม ฮึบอยู่ไหนวะอีกดวงเดียวเออโอ้ยผ่านแล้วเว้ย อ้าว Spider Bot เราเจอบอสตัวที่หนึ่งแล้ว ได้ยินเสียงอะไรปิ้ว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 ไหม ได้ยินเสียงอะไรปิ้วปิ้วไหม โอ้แล้วฉันมองไม่เห็นเนี่ย มันเอาอันนี้มาบังนี่ฉันมองไม่เห็นเนี่ย ออกไปดีป่าวะ ค่อยๆนะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะมันไปไหนแล้ววะ นั่นไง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 อุ้ยมันมาแล้วมันมา มันจะไปไหนวะ นี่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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ยแล้วมันแล้วมันมามาใกล้เรามากเลยอะ แต่รู้สึกว่าน่าจะหลบง่ายอยู่เนอะ ผมคิดว่านะ น่าจะหลบง่ายอยู่เพราะว่า มัน มันยิง ได้แค่สี่ทิศเท่านั้น โอเคช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยกอบโกยให้ไว เฮ้ยผมว่ามันตามมาเร็วมากเลยว่ะ เนี่ยมัน ตามมาเร็วมากเลยอะ ระวังระวังให้ดี ฮึบอืม อย่าอย่าเผลอไปเหยียบนะเว้ยไม่เอานะอย่าอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ซ้ายหรือขวาดีวะนี่แล้วกันอืม โอเค spider จริงๆแมงมุมนะ แล้วก็ลบ นี่รีบหลบรีบหลบรีบหลบแล้วรีบไปนี่สี่ดงสี่ดง บอสเรา ไม่ต้องฆ่าหรอกมั้งเพราะเราคงทำอะไรไม่ได้เก็บอันนี้ให้ครบก็ถือว่าผ่านละ ตะบิ้งเรียบร้อย อ่าบอสหนึ่ง ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะ ผมจะเล่นสักสองสามบอสอะแต่ผมผมต้องดูเวลาของคลิปก่อนเพราะตอนนี้ผมก็ ผมก็ดูเวลาคลิปอยู่ด้วยนะ คือตอนนี้มัน สิบสี่นาที สิบสี่นาทีเหรอ ก็ ถ้า สองบอสก็น่าจะคูณสองเข้าไปประมาณยี่สิบแปด อืมก็ถือว่าเป็นเวลากำลังดีนะผมไม่อยากให้มันนานเกินไปว่ะ สองบอสแล้วกันนะตอนหนึ่งคลิปนะครับผม เฮ้ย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 อ้าว โอ้โห อันนี้มันเดินช้าๆอยู่ใช่ไหม มันจะวิ่งทางไหนวะอ๋อวิ่งวิ่งรอบๆอันนี้ใช่ไหม วิ่งรอบๆนี้โอเค ไปละ ห้า อย่าโดนนะอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน สองอ๋ออันนี้เป็นวาร์ปใช่ไหมฟลุปเรียบร้อยอ่า อุ้ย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  ผมผมไม่อยากวิ่งวิ่ง ผมไม่อยากวิ่งถอยหลัง น่ากลัวเกินไปเออ อย่างน้อยขอหันหน้าไป เผชิญโชคกับมันหน่อยดีกว่า อ๋อตรงนั้นคงเป็น โซนสุดท้ายแหละเราแค่วิ่งอ้อมเฉยๆอ่ะ แล้วตรงนี้ข้างในนี้มีอะไรไหมโอ้มีด้วย เกลียดมากเลยเวลาเวลาถ้าเกิดไอ้พวกนี้มันอยู่มันอยู่ในในซอกเงี้ย เราจะไม่มีทางหนีไง อ่าโอเคหมดแล้วใช่ไหมโอเควาร์ปต่อไปฟึบ นี่ สวัสดีพวกนาย เรามาเยี่ยมแล้วนะ ต้องหันดูก่อนมีอะไรวิ่งมาเปล่าเอาไม่มีใช่ไหม สวัสดีพวกนาย มาคุยกันหน่อยไหม อยากได้ข้าวผัดหรือโอเลี้ยงไหม หาเขาเขาไม่เขาไม่ได้อยู่ในคุกซะหน่อย เออมันมันก็คุกนี่หว่า เออมันเออมันมันก็ถูกขังมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราซื้อโอเลี้ยงกับข้าวผัดมาฝากนะ หลบหลบให้ดีหลบให้ดีอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนสองสามสอง หนึ่งฟลุป โอ้ย โอ้โห แล้วผมจะ แล้วผมจะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย แม่งบานเลยไอตัวฟันเฟืองเนี่ย ฟันเฟืองใบเลื่อยเลยไม่รู้เรียกไม่ถูกแล้ว โอเคหลบดีๆหลบดีๆ โอ้มันมีกี่อันวะเนี่ย แต่อันนี้ก็ถือว่า แมปไม่กว้างเท่าไหร่เนาะก็แค่แบบหลบไอ้พวกนี้ให้พ้นก็ผ่านแล้ว เหลืออีกแปดอัน ไออันไออันตรงกลางเดี๋ยวจะเข้าไปเอายังไงวะเนี่ย ต้องหาจังหวะมันมาละมาละมันมาละมาละมาละ มันมาละ โอ้ย เอาล้อมล้อมโดนล้อมโดนล้อมโดนล้อมโอ้ย เกือบตายแล้วแล้วเมื่อกี้โอเค ตรงนี้ร่วงไหมเนี่ยร่วงไหม โอ้ ผมเพิ่งรู้มันร่วงได้ด้วยเนี่ย เพราะว่าผมไม่เคยเหยียบไงตอนแรกร่วงไปแล้วก็ตายเลยละมั้งโอเค สิบแปด นายเป็นใคร นายคือใคร ก็อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะ เรา ไปตามทางของเรา อืม คงพอรู้แล้วใช่ไหมว่ามันคือใคร ตามแล้วไหมล่ะตามไหม ตามด้วยตามด้วยเอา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 โอ้ทางนู้นก็มีทางโอ้ทางนี้ก็มี เก้าแปด แสดงว่ามัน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 จะมีอีกอีกห้องนึงมั้งน่ะ ฝั่งนู้นน่ะ ผมยังไม่ได้ไปไงผมหนีไอ้นี่ไอ้ตัวนี้วิ่งตามมาก่อนโอ้โห โอ้โห มาแล้ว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  นี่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 ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ โอ้โหโอ้โห เหลือกี่อันวะเนี่ย สามเหรอ สองและอีกสองเม็ดอยู่ไหนวะเนี่ยอีกสองเม็ดอะ อ้าวตายแล้วอยู่ไหนวะ มันมันไปทางไหนได้ มันไปทางไหนได้อีกอะ เอาละสิ ผมหลงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้ตัวนั้นมันไปก่อน ทางนี้ปะ ทางนี้หรือเปล่านี่ไงโอเคฟึบฟึบเรียบร้อย แล้วนี่มันด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โหหลบก่อนเลย มันจะมีเสียงเบาๆอยู่อ่ะคือผมไม่สามารถเร่งเสียงเกมได้มากกว่านี้แล้วจริงๆอ้าวแล้วตัวผมเด้งออกมาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย ไหนวะนี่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  โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ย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  สิบเอ็ดดวงสิบเอ็ด หลบดีๆอย่าไปเจอ อย่าเจอ ไหนวะ นู่นไง มีไหมตรงนี้มีไหมไม่มีใช่ไหม แปดโอ้ แม่งเอ้ยโผล่มาไงวะ เอาตายละตายละตายแน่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 เอาล่อมาหลบเลี้ยวเข้ามุมเอ้ย ยังจะอุตส่าห์รอได้เนาะ โอ้ย เหนื่อยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตรงมุมเนี่ยถือว่าเป็นมุมที่สามารถหลบได้แค่เนี่ยถ้าเกิดจะหลบก็ต้องล่อมาตรงมุมแล้วก็ต้องรีบ ชิ่งตรงนี้เนี่ยแหละ โอ้ไม่นะ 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 มาละมาละ ฮึบไอ้ โอ้ โดนหนามทิ่มตาย โอ้ย ถือเป็น location ไม่ดีเลยวะ ไปอยู่ตรงมุมนั้นก็เรียบร้อยเลยวะ นั่นไงโอ้โหโอ้โหโอ้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อย่ามีอีกนะตรงเนี้ยไม่เอานะ ขอหลบหลบก่อนขอพักทำใจสักครู่นะ มันยังเห็นอีก ห้าโอ้โห ระยะประชิดเลย มาอีกโอ้โหนี่ก็มีนี่ก็มีนี่ก็มีอ่ะล่อล่อมาล่อมามาทางนี้มานี่ มานี่มานี่มานี่มามามา สองอีกสองอัน อีกสองอัน มามา อยู่ไหนวะ โอ้โห มันมันอยู่ไหนวะเนี่ย อีกสองเม็ดเนี่ย โอ้วิญญาณเธอก็แตกกระจายสักนี่ไงฮึบ ผ่านสักทีโอ้ย เอ้ย เหนื่อยมากกับด่านแบบเมื่อกี้เนี่ยอย่ามีตัวอะไรซ่อนอยู่ในนี้นะไม่เอานะ ไม่เอานะ อุ้ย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  อ๋อเหมือนจะมีแบบเหยียบแล้วมีไอ้นี่เปิดมาใช่ไหม เนี่ยมันจะเป็นแท่นแบบนี้อ๋อโอเคผมเข้าใจละ ก็คือผ่านได้ครั้งเดียว จ้า ผ่านได้ครั้งเดียวจ้า ตรงนี้มันไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้วอะ นี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง เดี๋ยวขอดูการเดินทางของมันก่อนนะ อ๋อต้องหลบซ้ายขวาใช่ไหม โอ้แล้วตรงนี้เดินยากด้วยสิ ค่อยๆเดินไปค่อยๆก้าวทีละก้าวอย่างนั้นแหละ โอ้โห เข้าไปเก็บยากอยาก เข้าไปเก็บยากมากอะ ตรงนั้น โอ้โห ตรงนั้นก็มี อุ้ย มัน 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 มันทะลุมาได้ โอ้โห แล้วตัว มีตัวนี้อีกแล้ว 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 ไอ้ตัวนี้ถ้าทางจะวิ่ง วิ่งแบบรอบเลยมั้งเนี่ย แล้วจะ แล้วผมจะไปยังไงวะเนี่ย ไอ้ตัวนั้นอะ เอาละสิ แล้วเนี่ยทางแคบๆแบบนี้ โอ้โห จะไปไงวะ สวัสดี ในห้องนี้มีอะไรไหม ไม่มีด้วย ไม่มีด้วย แล้วมาทำไมวะเนี่ย เข้ามาเพื่อ สาม สอง เอ้า อีกเม็ดนึงอะ อีกเม็ดนึงอะ อยู่ไหนวะ อีกเม็ดนึง ผมยังไม่อยากเหยียบทางนี้ เผื่อไว้เป็นทางหนีแบบ จนตอกอะ เอา เอาละ ไอตัวนี้มาอีกแล้ว มันอยู่ไหนวะ ผมมองไม่เห็นเลยอะ โอ้โห แล้วผมจะวิ่งทางนี้ก็เสี่ยงเกินไปว่ะ เดี๋ยวไอตัวไอ้นั้นแม่งวิ่งมาอีก โอ้ เอานี่ไง วัดดวงไหมล่ะ ไม่ได้เว้ย วัดดวงไม่ได้อีก โอ้ย ตาย มายัง ไม่มาใช่ไหม เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โห แม่งเฝ้าอย่างนี้แล้วผมจะไปเก็บยังไงวะนั่นน่ะ แม่งเล่นยืนค่อมเลยอ่ะ อ่ะมา มาดิ มา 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 เออ นี่ต้องล่อมันมา แล้วเราก็ต้องรีบไปเก็บให้ไว ฟึบ เรียบร้อย สามสิบเจ็ดเม็ด ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ สามสิบเจ็ดเม็ด ปึ๊บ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  อ่ะโอเคเหลือยี่สิบเก้าแล้ว โอ้โห เหยียบผ่านได้ครั้งเดียว อืม ตรงนี้ ไอ้ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วยัง ยังไงก็ต้องเหยียบโดนว่ะ เท่าที่ดูนะ ส่วนตรงนี้ก็เร็ว เร็ว เร็วให้ไว ไปไหนก่อนดีวะ ทางนี้ก่อนดีกว่าไหม อ้าว เก็บ เก็บให้มันครบๆก่อนแล้วกัน ไอ้เนี่ยห้องนี้ห้องนี้ อีกสองอันเอง ถ้าเกิดมาตามเก็บที่หลังมันอาจจะยากลำบากกว่านี้ก็ได้ โอ้ย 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 แสดงว่าผมกลับเข้ามาห้องนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม ผมวิ่งเข้าห้องนี้ไม่ได้แล้ว ดีนะที่เก็บครบแล้วอ่ะ แต่ไอ้ตรงนั้นจะผมจะไปยังไงวะนั่นอ่ะ ขอให้มันมีทางเชื่อมถึงกันเถอะ นี่คือการภาวนา โอเค ห้องนี้เราจะผ่านไม่ได้แล้ว เก็บครบแล้วใช่ไหม ฝั่งนั้นน่ะ มันเชื่อมถึงกันปะ ผมอยากเข้าไปเก็บอ่ะ มันยังมีหลงเหลืออยู่ปะ นี่ไง เออ ฟึบ นี่ สิบ เก้า โอ้โห แค่เนี้ย แค่เนี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม ครบ โอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย โคตรน่าขยะแขยงสิ สยดสยองมากๆ The Worm หนอน เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้ทำไมจอมันสั่นๆ หกสิบเก้าเมตรเลยเหรอ โอ้ย ระเบิด เอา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 เฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้โห ตายคาที่เลย ต้องรีบออกสินะ ต้องออกไปให้ไว ไหนอ่ะ อู้ นี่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  แล้วตัวบอสอยู่ไหนวะ เอาแล้ว หาบอสไม่เจอแล้ว อู้ ระเบิด ระเบิดมาแล้ว ระเบิดมาแล้ว เอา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 หนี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 นี่ไง เจอบอสแล้ว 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 อุ๊ย ระเบิดมัน ระเบิดมัน มันกิ้งมาเร็วมากอ่ะ โอ้ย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  เอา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 ระเบิดแม่งมารอบด้านเลย เอาทีนี้ โอ้ย มันตามติดเลยอ่ะ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยหนีอย่างเดียว หนีอย่างเดียว หนีอย่างเดียว โอ้ย เมื่อกี้เฉียดฉิวมากๆ สิบสอง มีระเบิดตรงไหนอีกวะ มีไหม นี่ไงมาแล้วมาแล้วระเบิดมาแล้วระเบิดมาแล้ว โอ้ยมันมันหูระเบิดมาเร็วมากอะ หลบเร็วหลบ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  แปดเอา หนอนแม่งขี้ขี้ออกมาเป็นระเบิดโอ้ยหนอนแม่งขี้เป็นระเบิดเลยเว้ย หกห้าสี่สามสองอีกสองเม็ดดีนะวะ มันตามแล้วระเบิดมันมาแล้วเออ โอ้อีกเม็ดเดียวเฮ้ยมันอยู่ไหนวะอีกเม็ดนึงอะ อีกเม็ดนึงอีกเม็ดนึงไหนวะไหนอยู่ไหนวะเฮ้ยไม่แอบมันไปแอบอยู่ไหนวะเนี่ย หาระเบิดหาไม่เจอแล้วเนี่ย อีกหนึ่งเม็ดอะ เอา เหลือมันเหลือตรงไหนวะ โอ้ตาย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 ไหมตายไหมตายไหม ตายไหมโอ้ยมันมันตามติดเลยวะโอ้นี่ไงนี่ไงหนึ่ง หนีฟึบโอ้โห จบ โอ้ยเมื่อกี้แม่ง ตื่นเต้นระทึกใจมาก มันมองไม่เห็นข้างหลังไงมันไม่รู้ว่ามีตัวอะไรตามมาหรือเปล่านะครับผมโอเคก็ ผมขอเดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสองบอสพอ ดูจากเวลาแล้วก็น่าจะเป็นเวลาอันสมควร ไม่เกินครึ่งชั่วโมงถือว่าเป็น ระยะเวลากำลังดีในความคิดผมนะ อ่าโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าในเกม Mooch คลิปที่สองกับบอสสามสี่ เกมนี้เท่าที่ผม ส่องส่องมาใน Achievement ของ Steam ก็น่าจะ น่าจะมีเก้าตัวมั้งมีบอสเก้าตัว อ่าเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน ผมรู้สึกเหนื่อยมากแล้ว มันตกใจ นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันคราวหน้าเนาะในคลิปที่สองบอสสามสี่นะครับผมโอเคสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย